Thai Dreamy Tales.
ก่อนจะไปรับฟังอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ไปรับฟังนิทานกันเลยค่ะ พระราชาล่องหน แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องลงบนปราสาทหินอ่อนขนาดใหญ่ของราชวงศ์บอเรียน ผู้คนต่างเดินรีบร้อนไปมาในลานปราสาท เสียงฝีเท้าและเสียงพึมพำดังก้องกังวาน มีแต่ความวุ่นวายและความสับสน ราชินีอลิเซียรีบเดินมุ่งหน้าสู่ห้องบรรทมของราชาเอเดรียน พระสวามีห้องรักด้วยสีหน้าเบือนราวกับใกล้จะร้องไห้ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยพยายามห้ามปราม แต่ราชินีเอลิเซียตัดบทด้วยน้ำเสียงเครียด ออกไปให้พ้นทางเสีย พระงองทรงสูญหายไปตั้งแต่เช้ามืด ข้าจะต้องทราบว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อผ่านเข้าไปในห้องแล้ว สิ่งที่ราชินีอลิเซียพบคือความวุ่นวายและสับสน เครื่องนุ่งห่มของราชากระจัดกระจายอยู่ทั่วทุกมุม ราวกับมีการดิ้นรนหรือต่อสู้เกิดขึ้น แน่นอนว่าพระงองทรงถูกจับตัวไป แต่โดยใคร และด้วยเหตุผลอะไรกัน เจ้าหญิงโซเฟียคนสวยเริ่มร่ำไห้อย่างสะเทือนขวัญ คุณพ่อ คุณพ่อไปไหนเสียแล้ว ส่วนเจ้าชายลีโอกอดอกน้องสาวไว้พลางสาบานว่า ข้าจะตามหาคุณพ่อให้พบแน่นอน ผู้ร้ายพวกนั้นจะไม่รอดพ้นการลงโทษ ในขณะที่ความโกลาหลยังคงดำเนินอยู่ ริมประตูมีการขยับเขยื้อน เงานึกเงียบเข้ามา ก่อนจะเห็นร่างเล็กๆของมนุษย์ปีกค่อยๆ เดินก้าวเข้ามานั่นคือทูตพิกซีจากอาณาจักรเฟรนั่นเอง ก็มนุษย์ชั่ว มอร์แกนทานั่นโกหกหลอกพวกเรามาโดยตลอด ไอ้แม่มดตัวร้ายมันจ้องจะมาปล้นราชวงศ์ของท่าน เสียงระฆังวิหารดังกระหึ่มไปทั่วราชอาณาจักรของอันเบรีย เป็นสัญญาณเรียกตามอัศวินทั้งหลายให้รวมพลังกัน เซอร์ลานเซลอต อัศวินผู้กล้าหาญนายหนึ่ง รีบขี่ม้ามาถึงลานปราสาทโดยพร้อมเพรียง โลหะของชุดเกราะสะท้อนแสงอาทิตย์ยามเที่ยงวันอย่างน่าเกรงขาม ข้ามาเพื่อรับใช้พระองค์และอาณาจักรของพระองค์ด้วยทั้งกายและวิญญาณ พระนางเจ้าข้า เขากราบลงต่อหน้าราชินี ราชินีพยักหน้ารับเขาอย่างเคร่งขรึม คุณเป็นอัศวินที่มีความสามารถและกล้าหาญที่สุดในอาณาจักร เซอร์ลานเซลอต ข้าขอให้คุณนำกองกำลังไปสืบหาร่องรอยของพระสวามี เราจะต้องหาเบาะแสเกี่ยวกับที่ซ่อนอยู่ของพระองค์ให้ได้โดยเร็วที่สุด เขาเช่นนั้น นี่คงเป็นหน้าที่สำคัญยิ่งที่สุดเลยในชีวิตของข้า เราจะเริ่มค้นหาร่องรอยอะไรก่อนดี เซอร์ลานเซลอตถามอย่างจริงจัง เริ่มจากสิ่งที่ทูตพิกซีบอกไว้ก่อนดีกว่า ราชินีตอบ ถ้ามอร์แกนทานั้นเป็นแม่มดชั่วร้ายที่ต้องการปล้นราชวงศ์อย่างที่ทูตพิกซีบอก ควรจะมีร่องรอยหรือเบาะแสบางอย่างบ่งบอกถึงแรงจูงใจและวิธีการของเธอแน่นอน ราชินีกล่าวต่อ เซอร์ลานเซลอตพยักหน้ารับคำสั่ง ข้าขอสาบานต่อหน้าพระผู้เป็นเจ้าว่า จะหาสาเหตุที่แท้จริงจนกว่าจะพบ แม้ต้องเสี่ยงชีวิต ข้าจะไม่ยอมแพ้จนกว่าจะช่วยพระราชาให้รอดพ้น ด้วยสัญญานั้น เซอร์ลานเซลอตจึงเริ่มการสืบสวนทันที เขาสั่งให้ลูกน้องทั้งหลายสอบสวนชาวบ้านและนักเดินทางต่างถิ่นในละแวกนั้น หวังจะหาเบาะแสหรือข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับแม่มดมอร์แกนอา และที่อยู่ปัจจุบันของเธอ หลังจากหลายวันผ่านไป ก็มีข่าวการค้นพบเบาะแสสำคัญมาถึง ทหารมืออาชีพนายหนึ่งเล่าให้เซอร์ลานเซลอตฟังว่า เขาเคยได้ยินเรื่องราวการกระทำทารุณของแม่มดมอร์แกนอามาก่อน แม้จะไม่รู้ที่อยู่ของเธอ แต่เชื่อว่าเธอคงหลบซ่อนอยู่ในป่าลึกแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ประหลาดร้ายแรงนานาชนิด อันตรายเกินกว่าจะเสี่ยงเข้าไปได้ งั้นข้าจะรวบรวมกองกำลังเพื่อเข้าสำรวจป่านั้นให้ละเอียดถี่ถ้วน เซอร์ลานเซลอตกล่าวอย่างมุ่งมั่น จากนั้นเขาก็เรียกประชุมกับเจ้าชายลีโอและเจ้าหญิงโซเฟีย เพื่อแจ้งความคืบหน้าและวางแผนการเดินทางเข้าสู่ป่าลึกที่สาบสูญ ป่าลึกแห่งนั้นมืดครึ้มราวกับก้อนควันสีดำยักษ์ปกคลุมผืนป่าไว้ เสียงนกและสัตว์ป่าดังกึกก้องเหมือนกำลังเตือนให้ผู้ผ่านไปผ่านมาระวังภัย กองกำลังของเซอร์ลานเซลอตเดินทางผ่านก้อนมืดมิดนี้อย่างระมัดระวัง โดยมีเจ้าชายลีโอและเจ้าหญิงโซเฟียเดินนำหน้า ข้าหวาดกลัวจริงๆ เลยนะพี่ชาย เจ้าหญิงโซเฟียเอ่ยกับเจ้าชายด้วยสีหน้าขาวซีด จะเป็นอย่างไรหากเราต้องเผชิญหน้ากับอสูรกายหรือสัตว์ประหลาดอันตราย ข้าไม่อยากจะหวาดหวั่นแต่ก็ห้ามใจไม่ได้ อย่ากลัวไป เราจะผ่านมรสุมนี้ไปให้ได้ เจ้าชายลีโอปลอบประโลม ข้าให้คำมั่นสัญญาแล้วว่าจะตามหาและช่วยชีวิตพ่อ และข้าก็จะทำตามนั้นให้จงได้ ทันใดนั้นก็มีเสียงครางและเสียงฝีเท้าดังขึ้นโดยปริศนา ต่อด้วยเสียงคร่ำครวญด้วยน้ำเสียงอันเครียดขรึม ก่อนที่จะมีร่างทรงสูงใหญ่คล้ายปีศาจลอยขึ้นมาตรงหน้าทุกคน ผู้ไร้ปัญญาทั้งหลาย พวกเจ้ากล้ามาท้าความตายในป่าแห่งนี้จริงหรือ มอร์แกนนาร้องเสียงดังลั่น เจ้าหญิงโซเฟียกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว แต่เซอร์ลานเซลอตกลับยืนนิ่งก้าวออกมาข้างหน้า เขาจ้องมองมอร์แกนอาด้วยสายตาดุดันราวกับจะฝ่าดวงตาสามเธอได้ แม่มดมอร์แกนพาเอ๋ย จงบอกที่สอนพระราชาข้าเจ้ามา มิเช่นนั้นเจ้าจะไม่รอดพ้นจากกำปั้นของอัศวินผู้กล้าหาญทั้งหลายเช่นพวกข้า มอร์แกนอาหัวเราะร่าอย่างเยาะหยัน อัศวินโง่เขลาทั้งหลาย การที่พวกเจ้ามาถึงที่แห่งนี้ได้นั้น นับเป็นความโชคร้ายอย่างไม่น่าเชื่อ หลังจากประโยคนั้น แม่มดร้ายก็ยกมือขึ้นสร้างเวทมนต์ คล้ายลมพายุพัดปั่นป่วน บังเกิดเป็นพายุทรายพัดกระหน่ำเข้าใส่เซอร์ลานเซลอตและกองกำลังของเขาอย่างรุนแรง นี่คือพลังเวทมนต์แห่งความชั่วร้าย จงจมดิ่งไปสู่นรกกันเถิด มอร์แกนนาร้องด้วยเสียงเย้ยหยัน พายุทรายมีพละกำลังเหลือคาด ผู้คนต้องปิดหน้าและหลบภัย แต่เซอร์ลานเซลอตกลับไม่ยอมถอยร่น เขายืนนิ่งและเอ่ยมนต์คาถาปกป้องตัว ก่อนสะบัดพลัน ผลักดันพายุทรายกลับไปยังมอร์แกนนา กำทันผลาญชั่ว แม่มดร้ายคนนั้นจงหายสิ้นซากกระจุยกระจาย เซอร์ลานเซลอตร้องเสียงดังลั่น พายุทรายพัดกระหน่ำรุนแรงเข้าใส่มอร์แกนอา ราวกับโดนลูกธนูนับร้อยดอกพุ่งเข้ามา เสียงครวญครางดังสนั่นหวั่นไหวป่าเขาลั่น จนกระทั่งลมหายไป เหลือแต่ร่างนางแม่มดนั้นล้มลงกับพื้นนิ่งสนิท ท่านทำได้สำเร็จ เจ้าชายลีโอวิ่งมากอดเซอร์ลานเซลอต คุณช่วยเอาชนะแม่มดร้ายได้แล้ว ตอนนี้เราต้องรีบไปช่วยคุณพ่อด้วย หลังจากหมดแรงต่อสู้กับเซอร์ลานเซลอต มอร์แกนนาจึงสลบไป เจ้าหญิงโซเฟียรีบเข้ามาใกล้และโอยปากสั่ง วันนี้แม่มดตนร้ายพ่ายแพ้แล้ว จงบอกที่สอนพระราชบิดามาเสียเดี๋ยวนี้ หลังจากนั้นไม่นาน มอร์แกนทาก็สลบขยับและลืมตาขึ้นมาช้าๆ เธอกระซิบอย่างแผ่วเบา ฮึก พวกท่านนับประสาอะไรกับผู้มีเวทมนต์เก่าแก่อย่างข้า ตัวท่านเองก็ไม่รอด แล้วมอร์แกนทาก็ยกมือขึ้นแซงท่าจะสร้างเวทมนต์ ทว่าเซอร์ลานเซลอตกลับรวดเร็วปราดเปรียวกว่า เขารีบสวมกุญแจมือเหล็กล็อกมือมอร์แกนซาไว้อย่างแน่นหนา ไม่มีใครจะถูกล่อลวงจากนางอีกต่อไปแล้ว คุณต้องบอกเราว่าซ่อนพระราชาไว้ที่ใด หากไม่อย่างนั้นจะต้องรับโทษอย่างแน่นอน เซอร์ลานเซลอตเอ่ยเสียงเครียด มอร์แกนอาศัยหน้าราวกับยังดื้อดึง แต่แล้วก็ได้สติและพยักหน้าด้วยสีหน้าเกรี้ยวกราด อยู่ ในตำนานเล่าว่า มีแหล่งกักขังผู้ร้ายอยู่ในซอกป่าลึกแห่งนี้ ข้ากักพระราชาไว้ที่นั่นแหละ เจ้าชายลีโอและเจ้าหญิงโซเฟียสบถสาบานกับมอร์แกนอาด้วยความโมโหแค้น แต่เซอร์ลานเซลอตกลับยืนนิ่งด้วยสีหน้าเคร่งขรึม จากนั้นเขาก็สั่งให้เผาตัวแม่กานากลับไปยังปราสาทก่อน บัดนี้เราต้องรีบตามหาพระราชาโดยพลัน เขาเอ่ยกับลูกน้องทุกคน เมื่อทุกคนพร้อมแล้ว พวกเขาก็เร่งรีบออกเดินทางสู่ซอกป่าลึกลับนั้นโดยไม่รอช้า หลังเดินทางด้วยความยากลำบาก พวกเขาก็มาพบกับอุโมงค์สูงใหญ่ปิดมิดชิด เป็นที่ซ่อนผู้ร้ายดังที่มอร์แกนนากล่าว เซอร์ลานเซลอตรีบปิดประตูและพาทุก เซอร์ลานเซลอตรีบปิดประตูและพาทุกคนเข้าไปในอุโมงค์อันมืดมิด ภายในนั้นมีแสงสลัวจากตะเกียงสองดวงส่องสว่างให้เห็นทางเดิน พวกเขาค่อยๆกวาดตามองไปรอบด้าน จนสุดท้ายก็พบกับห้องกักขังขนาดใหญ่ และนั่นเองที่พวกเขาเห็นพระราชาเอเดรียนถูกจองจำอยู่ คุณพ่อ เจ้าชายลีโอและเจ้าหญิงโซเฟียร้องออกมาด้วยความดีใจปนเป็นห่วง พระราชาเงยหน้าขึ้นมาด้วยแววตาซีดเซียว ท่านดูเหนื่อยอ่อนและร่างกายซูบผอม แต่เมื่อเห็นหน้าบุตรสาวทั้งสองก็ยังคงรอยยิ้มออกมาได้ ลูกๆ เป็นลูกจริงๆ ด้วย ไม่มีใครจับตัวพ่อได้นานนัก เซอร์ลานเซลอตรีบเข้าไปใกล้และคลายบานประตูเหล็กออก ก่อนจะช่วยประคับประคองพระราชาออกมาอย่างระมัดระวัง ขอพระทัยด้วยเถิดพระองค์ ทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติโดยเร็ววัน ดีแล้วที่ท่านมาถึงที่นี่ได้ เซอร์ลานเซลอต ไม่เช่นนั้นกระหมอบปอบายของมารยานั่นอาจสำเร็จ พระราชาเอ่ยอย่างอ่อนแรง บัดนี้เธอถูกจับไปแล้วใช่หรือไม่ เป็นอย่างนั้นพระพุทธเจ้าข้า เซอร์ลานเซลอตตอบ หลังจากนี้กองกำลังของพระองค์จะเผาตัวมอร์แกนนากลับไปที่ปราสาทและลงโทษตามกฎหมายทันที ในขณะที่พระองค์จะได้รับการรักษาอย่างดีก่อน ทุกคนพยักหน้ารับด้วยรอยยิ้ม จากนั้นจึงรีบพาพระราชาเดินทางกลับสู่ปราสาทโดยเร็วที่สุด ในระหว่างทางพระราชาได้เล่าเรื่องราวถึงการถูกแม่มดมอร์แกนซานั้นหลอกล่อและกักขังไว้ในที่นั้น รวมถึงแผนการของเธอที่จะยึดครองบัลลังก์ หลังจากกลับถึงปราสาทโดยสวัสดิภาพ ราชาเอเดรียนได้รับการรักษาพยาบาลอย่างเต็มที่ ในขณะเดียวกันแมนาการก็ถูกนำตัวมากักบริเวณคุกขังใต้ดินของปราสาท แต่ก่อนจะได้รับการลงโทษตามกฎหมายอย่างสาสมกับการกระทำของเธอนั้น แพนกานากลับสร้างเวทมนต์ปล่อยตัวเองและหลบหนีออกจากปราสาทมาได้ เมื่อเซอร์ลานเซลอตและกองทัพได้รับรู้เรื่องนี้ ทุกคนก็ตกใจและรีบออกค้นหาร่องรอยของแพนกานาโดยทันที จนกระทั่งมีรายงานว่าพบแม่มดนั่นเดินเตร่ไปตามถนนสายหลัก เซอร์ลานเซลอตจึงรวบรวมกำลังเร่งไล่ตามไปโดยเร็ว งานากานา หยุดเดินต่อไปเสียเถิดเจ้าไม่มีทางไปไหนได้อีกแล้ว เซอร์ลานเซลอตตะโกนไปทางตรงนั้น แม่มดร้ายหยุดเดินและหันกลับมามองด้วยสายตาเย้ยหยันอีกครั้ง โง่ชนิดโดนหลอกทั้งโลกนี้เลยหรือไง พวกเจ้ายังคิดว่าจะขังกักเอใส่เขาได้อีกหรือไร จากนั้นตอนแนกนาก็สร้างเวทมนต์คาถาประหลาดขึ้นมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนรูปร่างตัวเองให้กลายเป็นมังกรร้ายขนาดมหึมา ลำตัวเหลืองเขียวดุจมีพิษร้อน เล็บคมเหมือนกรรไกรเหล็ก แถมยังมีปีกแกร่งเพเยอออกมา ทุกคนต่างร้องกรีดด้วยความประหลาดใจ เซอร์ลานเซลอตจ้องมองร่างมังกรนั้นยังตกตะลึง แต่ก็ยังคงสติและรีบสั่งการ ทุกคนระวังตัว อย่ายืนนิ่งและโจมตีมันด้วย ต่อจากนั้นเกิดการต่อสู้อย่างดุเดือดระหว่างมังกรทแนกนากับกองทัพของเซอร์ลานเซลอต ดังนี้ มังกรทแนกนาได้พ่นเปลวไฟร้อนแรงออกมาจากปากอย่างรุนแรง ทหารบางคนต้องร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด แต่เซอร์ลานเซลอตก็รีบวิ่งเข้าไปใกล้ตัวมังกรพร้อมกับจ้วงดาบคมเข้าสู่ลำตัวอย่างแม่นยำ มังกรร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด มันพยายามกระแทกปีกเพื่อผลักเซอร์ลานเซลอตให้ร่วงลง แต่นายอัศวินผู้นี้มีความคล่องแคล่วว่องไว เขารอจังหวะแล้วกระโดดเข้าไปบนหลังมังกรอีกครั้ง แล้วจ้วงดาบลงไปอย่างแรงสุดแรง ขณะที่มังกรแมนกนาพยายามสลัดเซอร์ลานเซลอตให้หล่นลงมา เจ้าชายลีโอและเจ้าหญิงโซเฟียก็รวบรวมพละกำลังเวทมนต์ที่ตนมีอยู่ เพื่อโจมตีมังกรร่วมด้วย แสงสายฟ้าพุ่งจากนิ้วมือของพวกเขาไปยังร่างมหึมานั้น ส่งผลให้มันร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดมากขึ้น หลังจากต่อสู้กันอย่างเหนื่อยอ่อนและสุดแรงไปหลายรอบ มังกรพแนกนาก็เริ่มแสดงอาการอ่อนแรงลงอย่างเห็นได้ชัด เซอร์ลานเซลอตจึงเก็บกำลังที่เหลืออยู่สุดท้ายเพื่อการจู่โจมครั้งสุดท้าย เขากระโดดขึ้นสูงก่อนพุ่งลงมาแทงดาบลงไปบนหัวของมังกรอย่างเต็มแรง จนกระทั่งดาบฝังลึกลงไปในสมองของมันในที่สุด มังกรแพนกานาร้องขึ้นเสียงดังสนั่น ก่อนจะล้มลงกับพื้นอย่างสนั่นหวั่นไหว หายใจดักดายวายชีวิตอย่างช้าๆ ทุกอย่างก็จบลงเช่นนั้น แพนกานาอาจดูร้ายแค่ไหน แต่ก็ไม่อาจมีชัยเหนือผู้กล้าหาญเช่นพวกเขาได้ ทุกคนต่างปรบมือและร้องเฮาด้วยความยินดี เซอร์ลานเซลอตได้รับการแสดงความยำเกรงจากทุกคนสำหรับความกล้าหาญและบทบาทสำคัญใน การนำพาชัยชนะครั้งนี้มาสู่อันเบรีย หลังจากชัยชนะเหนือแมกนาในรูปร่างมังกรร้ายนั้น เซอร์ลานเซลอตก็ได้รับการยกย่องสรรเสริญเป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อันเบรีย ราชาเอเดรียนทรงจัดพิธียกย่องเกียรติคุณให้แก่เขาอย่างสูงส่ง พร้อมทั้งมอบบทบาทและตำแหน่งสำคัญในการปกครองอาณาจักร เจ้าชายลีโอและเจ้าหญิงโซเฟียก็ได้รับคำชมเชยมากมายเช่นกันสำหรับบทบาทสำคัญในการช่วย ต่อสู้กับพนากานา พละกำลังเวทมนต์ของพวกเขาถือเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ชาวอันเบรีย สามารถเอาชนะมารร้ายไปได้ หลังจากนั้น ราชาเอเดรียนก็ทรงดำเนินการปฏิรูปปรับปรุงระบบการปกครองในหลายๆด้าน เพื่อให้อาณาจักรเจริญรุ่งเรืองและประชาชนมีความสุขมากขึ้น โดยมีเซอร์ลานเซลอต เจ้าชายลีโอ เจ้าหญิงโซเฟีย และราชินีอลิเซียให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ หลายปีต่อมา อันเบรียก็กลายเป็นอาณาจักรที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดแห่งหนึ่งในทวีปนั้น ด้วยความสงบสุข ความมั่งคั่ง และประชาชนที่อยู่ร่วมกันอย่างผาสุก ซึ่งนับเป็นผลงานอันยิ่งใหญ่จากการต่อสู้เพื่อเอาชนะความชั่วร้ายของทุกคนในครั้งนั้น เมื่อโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ผ่านพ้นไปแล้ว ส่วนหนึ่งของความเสียหายที่ยังคงเหลืออยู่คือเมืองหลวงและปราสาทหลักของอาณาจักร ซึ่งถูกทำลายไปมากในระหว่างการต่อสู้กับพนกานาและมังกรของเธอ ราชาเอเดรียนจึงมีพระราชดำรัสให้ดำเนินการบูรณะและปรับปรุงเมืองหลวงและพระราชวังใหม่ให้ยิ่งใหญ่และทันสมัยกว่าเดิม ภายใต้การอำนวยการของเซอร์ลานเซลอตผู้ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้บัญชาการสูงสุด การก่อสร้างและบูรณะปฏิสังขรณ์ดำเนินไปอย่างครึกครื้นด้วยแรงงานนับหมื่นคน งบประมาณมหาศาล และการวางผังเมืองและสถาปัตยกรรมที่ถูกออกแบบมาอย่างดีเยี่ยม ภายในเวลาเพียง ห้า ปี เมืองหลวงอันเบรียก็ถูกสร้างขึ้นใหม่อย่างสวยงาม ทันสมัย และมีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครัน ปราสาทหลักของราชวงศ์ก็ถูกปรับปรุงและบูรณะให้ใหญ่โตและสง่างามยิ่งกว่าเดิมหลายเท่า มีระบบรักษาความปลอดภัยที่ทันสมัยที่สุด รวมถึงการตกแต่งที่งดงามด้วยการผสมผสานศิลปวัฒนธรรมของอันเบรียเข้ากับงานช่างและศิลปะที่นำเข้ามาจากนอกอาณาจักร ภายในปราสาทยังมีที่ประทับที่โอ่อ่าและทันสมัยสำหรับเจ้าชายลีโอและเจ้าหญิงโซเฟีย ซึ่งพระราชาให้ความไว้วางพระทัยสูงสุด รวมถึงห้องสมุดและพิพิธภัณฑ์ขนาดมหึมาสำหรับเซอร์ลานเซลอตที่ชอบศึกษาหาความรู้ด้วย เมื่องานก่อสร้างและบูรณะเสร็จสิ้น จึงจัดงานฉลองอย่างยิ่งใหญ่ทั่วราชอาณาจักร ประชาชนทุกหมู่เหล่าต่างก็แสดงความชื่นชมยินดีต่ออนาคตอันรุ่งโรจน์ที่รออยู่ข้างหน้า ซึ่งตั้งอยู่บนรากฐานแห่งความกล้าหาญ ปัญญา และมิตรภาพที่เหนียวแน่นระหว่างผู้นำที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขา